เกิดอะไรขึ้นกับ Bitcoin ทำไมทำ All Time High อีกแล้ว เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งข่าวหนึ่งกระแสที่เห็นเลยก็คือราคาของ Bitcoin นะครับ All Time High มันทะลุแบบ 1 2 3 123,000อ่ะทะลุขึ้นไปเลยนะครับ แล้วทุกครั้งที่ Bitcoin ทำ All Time High นะครับ ก็จะต้องมีคำถามเกิดขึ้นแล้วก็เกิดข้อสงสัยว่ายังเข้าได้ไหมยังทันหรือเปล่า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกของเราใบนี้นะครับว่าทำไมเหรียญที่คนเคยบอกว่ามันเป็น scam เหรอเนี่ยมันถึงมีราคาเหรียญหนึ่งทะลุเกือบจะ 4 ล้าน เรียกว่า 4 ล้านแล้วก็ว่าได้นะในปัจจุบันถ้าเกิดเทียบค่าเงินบาทที่อ่อนสักหน่อยนะครับมันทะลุ 4 ล้านไปแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมาขมวดปมมัดปมสำหรับคนที่อาจจะยังสงสัยและไม่เข้าใจ Bitcoin นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นทำไม Bitcoin ถึงมีคนเข้าไปถือลงทุนขนาดนั้น นักลงทุนสถาบันนักลงทุนรายใหญ่กองทุนต่างๆ หรือว่ารวมถึงรัฐบาลเนี่ยก็เริ่มหันกลับมามอง Bitcoin มากขึ้นสำหรับผมแล้วนะครับ BTC หรือว่า Bitcoin เนี่ยมันเหมือนศาสนาครับที่เรามีความเชื่อคล้ายๆกันนะครับว่าเงินเฟ้อสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับสิ่งที่เราเจอเงินเฟ้อข้าวของแพงขึ้นตลอดเวลาเนี่ยครับมันคืออาชญากรรมที่เลือดเย็นมากๆครับซึ่งพอเปรียบเทียบแบบนี้อาจจะดูร้ายแรงนะครับแต่ผมจะพยายามเล่าให้ทุกคนเห็นภาพนะครับว่ามันร้ายแรงแบบที่ทุกคนเข้าใจเลยครับอย่างแรกเลยนะครับเงินเฟ้อผมเชื่อว่าทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับว่า มันทำลายอำนาจซื้อเงินในกระเป๋าของเราไปเรื่อยๆทุกๆวันนะครับซึ่งไอ้เงินเฟ้อเนี่ยครับมันเป็นเหมือนกับการทำลายอำนาจซื้อแบบถูกกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเลยนะครับภาพที่เราเห็นทั้งหมดนะครับเราจะรู้สึกว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ต้องเกิดในสังคมเป็นเรื่องที่มีเงินเฟ้ออ่อนๆจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้นะครับเศรษฐศาสตร์สายหนึ่ง เขาบอกแบบนั้นครับสายที่ผมพูดถึงคือสายเคนเซียนที่เราเรียนกันในป.ตรี ป.โทผมเชื่อว่าเคนเซียนทุกคนเห็นภาพแน่นอนแต่ว่ามันก็มีเศรษฐศาสตร์อีกบางหลายๆสายนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเงินเฟ้อ มันไม่ได้จำเป็นนะครับแล้วการที่มีเงินเฟ้อพวกนี้เนี่ยแหละครับมันจะเป็นตัวทำลายแล้วก็เขาบอกเลยนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้คนเนี่ยจะต้องทำงานหาเงินไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่สามารถกักเก็บหรือว่าเก็บพลังงานเงินของตัวเองได้ทำให้เขาต้องหาทำงานหาเงินเติมไปเรื่อยๆจนเกษียณไม่ได้ออกจากลูปนี้ไม่ได้ก็เป็นเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับ แล้วอย่างที่2ครับเงินเฟ้อเนี่ยมันน่ากลัวกว่าที่ทุกคนคิดนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวการชั้นดีเลยครับของความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมถ้าเกิดใครที่อยากจะแก้ความเหลื่อมล้ำนะครับถ้าแก้เงินเฟ้อไม่ได้ด้วยกลไกระบบการเงินของโลกนะครับจะทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำสูงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสมมติว่าทุกคนต้องใช้เงินเดือนละหมื่นเพื่อในการอยู่รอดถูกไหมครับคนที่มีรายได้100,000เนี่ยเขาจะเหลือส่วนต่าง 90,000 ตรงเนี้ยเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นทำอย่างอื่นเงินเหลือเอาไปลงทุนเก็บออมซื้อหุ้นอสังหาทองคำ BTC ว่ากันไปได้ถูกไหมครับแต่รายได้เราแค่ 12,000 หรือ 15,000 เนี่ยมันปิ่มน้ำมากๆนะครับสุดท้ายแล้วมันจะไม่เหลือเก็บครับทุกคนพอไม่เหลือเก็บปุ๊บเนี่ยทุกคนไม่ต้องพูดถึงเรื่องของการวางแผนสร้างความมั่งคั่งในอนาคตเลยนะครับ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วทุกคนอย่างที่เรารู้กันครับว่าเราพยายามเปลี่ยนทุกอย่างเนี่ย เป็นทุนเป็นเงินอยู่แล้วดังนั้นไม่ว่าจะการศึกษาเรื่องของการเงินการบริการ รวมถึงการเมืองด้วยนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นพื้นฐานจากเรื่องเงินทั้งนั้น และเป็นตัวก่อความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยแหละครับ มันอันตรายมากๆ และ in the long run เนี่ยมันจะทำให้คนจนยิ่งจนลง คนรวยยิ่งรวยมากขึ้นไอ้เงินเฟ้อเนี่ยแหละครับทำให้คนไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้ แล้วก็เป็นตัวกด ให้คนจนยังจนอยู่ แล้วคนรวยก็กอบโกยทุกอย่างเข้าไปนะครับ และอย่างที่ 3 ครับ เงินเฟ้อเนี่ยเป็นตัวบิดเบือนราคาสินค้าและบริการนะครับ เพราะว่า โลกของเราเชื่อว่าต้องมีเงินเฟ้ออ่อนๆ พอมันมีเงินเฟ้ออ่อนๆ มันทำให้ราคาสินค้าและบริการขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ มันก็เลยไม่สะท้อน demand กับ supply ที่แท้จริงครับ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือตลาดมันถูกบิดเบือนครับทุกคน เพราะตลาดมันถูกบิดเบือนเนี่ย อย่างที่เรารู้กันครับว่าถ้าใครเรียนเศรษฐศาสตร์มา อะไรก็ตามที่ถูกแทรกแซงถูกบิดเบือนเนี่ย มันไม่ดีในระยะยาวๆมากๆ แล้วการที่ราคาสินค้าแพงมากขึ้นเรื่อยๆ ถ้ารายได้ของคนโดยเฉพาะฝั่งคนจนเนี่ยไม่ได้ขึ้นหรือว่ามีมากพอกับราคาสินค้าที่มากขึ้นไป เขาจะบริโภคได้น้อยลง น้อยลง และก็น้อยลงครับ รายได้มันตามค่าใช้จ่ายไม่ทัน in the long run จริงๆครับ ดังนั้นมันก็เลยเกิดความเหลื่อมล้ำความบิดเบือนเหล่านี้มันก็เลยเป็นปัญหาที่ทับซ้อนลงมาสู่เจนรุ่นใหม่ตอนนี้ครับว่ารายได้กับรายจ่ายมันไม่match กันเหลือเงินเก็บเป็นเรื่องที่ยากเนี่ยแหละครับมันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนกันมา 30-40 ปี แล้วมันเลยทำให้ปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มทำลายผู้คนทำลายประชากรทำลายเศรษฐกิจมากกว่าที่ทุกคนคิดครับ ทีนี้ครับคำถามที่น่าถามกลับมาเลยครับก็คือแล้วเงินเฟ้อมาจากไหนครับ ถ้าเอาตามหลักเศรษฐศาสตร์ก่อนเลยครับเขาก็จะบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันมาจาก 2 ปัจจัยหลักแล้วกันนะครับปัจจัยแรกก็คือ demand pull inflation นะครับเอาง่ายๆก็คือฝั่งของผู้ซื้อเมื่อเขาทำงานมีรายได้มากขึ้น เก่งมากขึ้นเงินเดือนมากขึ้น เขาก็อยากจะบริโภคมากขึ้นครับพอเขามีเงินมากขึ้นอยากบริโภคมากขึ้น ของมีเท่าเดิมความต้องการมากขึ้น มันก็เหมือนกับตลาดประมูลนะครับทุกคนแบบว่าทุกคนแข่งกันบริโภคถูกไหมครับราคาของมันก็จะไปมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นตาม equilibrium ของมัน 2 คือ cost push inflation ครับก็คืออันนี้จะเป็นฝั่งของ supply ก็คือผู้ผลิตนะครับก็มีต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากเงินเฟ้อที่เราเห็นนั่นแหละครับพอเงินเฟ้อที่มันมา มันทำให้ค่าแรงมากขึ้น ต้นทุนวัตถุดิบมากขึ้น ทุกอย่างแพงมากขึ้น มันทำให้margin เขาน้อยลง สิ่งที่เขาทำได้ก็คือขึ้นราคาสินค้านะครับพอขึ้นราคาสินค้าปุ๊บราคาของมันก็จะแพงขึ้นนะครับดังนั้นโดยหลักการแล้วครับเงินเฟ้อเนี่ยจะมาจาก 2 ปัจจัยหลักนี้เสมอนะครับแต่ว่าเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะเริ่มพูดถึงเรื่องของ built-in inflation และอย่างเช่นเราทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับเมื่อเวลาผ่านไปเรารู้ว่าข้าวของแพงขึ้น เราก็อยากได้ค่าจ้างที่แพงขึ้นนะครับดังนั้นธุรกิจนะครับเขาก็จะรู้ว่าวัตถุดิบมันจะแพงขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป และค่าแรงจะเพิ่มขึ้นเมื่อเวลาผ่านไปเช่นกัน ดังนั้นมันก็เลยจะเหมือนกับเหมือนเป็น loop ที่มันเกิดขึ้นเล็ก ๆ แล้วมันก็วนไปแบบไม่มีที่สิ้นสุดว่าอ้าวรู้ว่าค่าแรงจะแพงงั้นเราขึ้นราคาของรอวัตถุดิบก็แพงขึ้น ทุกอย่างมันก็เลยแพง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 ขึ้นไปนะครับมันก็เลยยิ่งดันราคาให้มันยิ่งแรงมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแต่อย่างที่4ครับที่ปัจจุบันตอนนี้ผมเชื่อว่าทุกคนคุยกันทุกช่องคุยกัน และกลุ่มที่เป็น Bitcoin ครับตั้งแต่ปี 2008-2009 ที่เราเห็นนโยบาย QE ตั้งแต่ตอนนั้นออกมานะครับเราก็รู้แล้วว่าโลกเราอะมันมีอะไรที่แปลกออกไปครับนั่นก็คือการพิมพ์เงินหรือว่า printing money นั่นเองครับเอาง่ายๆก็คือสมมติว่าเรามีสินค้าบริการเป็นกาแฟแก้วนี้อยู่แก้วหนึ่งนะครับมีเงินอยู่ 1 ล้าน แน่นอนครับว่าราคากาแฟทั้งแก้วนี้มันจะล้านหนึ่งครับ แต่ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าอยู่ดีๆมีคนหนึ่งนะครับพิมพ์เงินออกมาในระบบได้อย่างต่อเนื่องพิมพ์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 ออกมาเลยนะครับจาก 1 ล้านเป็น 10 ล้าน แต่ของและสินค้าและบริการมีเท่าเดิมครับคือเท่านี้ ด้วยทฤษฎี quantitative of money ของทางเศรษฐศาสตร์นะครับเขาจะบอกไว้เลยว่านั้นราคากาแฟแก้วเนี่ยจะขึ้นไปที่ 10 ล้านครับทุกคน ดังนั้นตลอดตั้งแต่ปีผมว่าตั้งนานแล้วครับที่โลกเราอยู่แบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันชัดมากๆ ก็คือตั้งแต่ปี 2008-2009 รัฐบาลสหรัฐนะครับแก้ไขปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจด้วยการพิมพ์เงิน เพื่อแก้ไขวิกฤตออกมานะครับแล้วช่วงเวลานั้นก็เป็นซาโตชินากาโมโตะนะครับเขาก็บอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องและบิดเบือนที่สุด มันจะทำให้เงินในกระเป๋าของคุณด้อยค่าลงอย่างมหาศาลนะครับ ดังนั้นเขาก็เลยทำสิ่งที่เรียกว่าบิตคอยขึ้นมาที่ไม่มีใครปริมได้ ไม่มีใครสามารถจัดการได้นะครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยก็คือแล้วฝั่งที่คนถือ Bitcoin ถือว่าค่อนข้างเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราอยากเก็บ Bitcoin กันเลยนะครับ ซึ่งเราต้องยอมรับก่อนนะครับว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าเราแบงค์พันแบงค์ร้อยต่างๆนะครับ หรือว่าจะเป็นเงิน USD เงินอะไรก็ตามที่ถูกพิมพ์ออกมาต่างๆ เหล่านี้ครับ มันไม่ใช่ money ครับทุกคนมันไม่ใช่เงินครับ แต่มันเป็นสกุลเงินหรือที่เราเรียกว่า currency นั่นเองครับ ดังนั้นโดยความหมายเงินกับสกุลเงินไม่เหมือนกัน money กับ currency ไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราต้องแยกให้ออกก่อนว่าไอ้กลุ่มที่เป็นสกุลเงินคืออะไร และเงินคืออะไรนะครับ ถ้าเราไปดูที่ความหมายของเงินนะครับ มันก็จะต้องประกอบไปด้วย3ปัจจัยครับ สื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเป็น medium of exchange ได้ สามารถแบ่งเป็นหน่วยย่อยได้หรือว่า unit of account นะครับ หรืออย่างที่ 3 ครับ ก็คือเป็น store value หรือว่ากักเก็บมูลค่าได้นะครับ ทุกคนจะเห็นเลยครับว่า currency ไม่ว่าจะเป็น USD ไทย ปอนด์แคนาดาทุกอย่างต่างๆนะครับ ไม่สามารถกักเก็บมูลค่าได้ครับ จากตัวอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คือสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อ เมื่อเวลาผ่านไปมันจะอ่อนค่าลงเรื่อยๆนะครับ ซึ่งมาถึงตรงนี้คนที่ไม่ได้เข้าใจ Bitcoin หรือว่าอาจจะไม่ลงทุนใน Bitcoin อาจจะมองว่ามันก็ไม่เห็นจะอ่อนค่าลงเลยก็เห็น US มีแข็ง US มีอ่อนไทยบาทมีแข็งทุกอย่างมีอ่อนมันก็ขึ้นขึ้นลงลงหรือเปล่านะครับ การเปรียบเทียบแบบนี้เป็นวิธีที่ผิดนะครับทุกคน สิ่งที่ทุกคนต้องเทียบเลยครับก็คือเปรียบเทียบกับราคาสินค้าครับ เมื่อเวลาผ่านไปทั้ง USD ทั้งไทยบาททั้งทุกอย่างนะครับ จะบริโภคของได้น้อยลงเสมอ เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้ออยู่นั่นเองครับ ดังนั้นโดยหลักการตรงนี้ก่อนนะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากจะบริหาร wealth กักเก็บมูลค่าของเราได้จริงๆนะครับ เราต้องทำความเข้าใจก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่เรียกว่า money หรือว่าสิ่งที่คนทั่วไปสิ่งที่คนทั้งโลกมองว่ามันเป็น money เราต้องโยก currency ครับไปเป็น money นั่นเองครับ แล้วเก็บมูลค่าของเราไว้ให้ได้นะครับ หรือถ้าพูดแบบง่ายๆเลยก็คือเราทำงานหาเงินได้ currency มาได้สกุลเงินมานะครับ อย่าเก็บสกุลเงินไว้นะครับทุกคน พยายามเปลี่ยนสกุลเงินเนี่ยไปเป็น money ให้ได้มากที่สุด ซึ่ง 2 อย่างที่ง่ายที่สุดสำหรับทุกคนในการเริ่มต้นที่อยากจะเปลี่ยนสกุลเงินเป็นเงินนะครับ นั่นก็คือ ทองคำและ Bitcoin นั่นเองครับ ซึ่งณปัจจุบันตอนนี้2อย่างเนี้ยถูกมองเป็นเงินนะครับทุกคน อันนี้คือ fact เลย เพราะว่าทุกคนจะเห็นได้ว่าเมื่อก่อนคนมองแค่ทองนะครับบิตคอยยังมีข้อสงสัยอยู่ แต่ปัจจุบันตอนนี้มีทั้ง ETF BTC นะครับ มีทั้งนักลงทุนรายใหญ่เริ่มเข้าไปถือ รัฐบาลต่างๆ เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น มันเลยถูกมองเป็นเงินมากขึ้น นั่นเลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมราคา BTC รอบนี้ถึงขึ้นมาแตะ all time high ได้อีกครั้ง เพราะว่ามันมีเม็ดเงินจากสถาบันเนี่ยเข้าไปจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเรื่องนี้นะครับผมว่าถ้าใครคิดว่าโหผมมองแง่ร้ายเกินไปโลกเรามันไม่ได้ร้ายขนาดนั้นนะครับเอาง่ายว่าอย่างคุณอีลอน มัสก์นะครับอีลอนเคยให้สัมภาษณ์เองเลยนะครับว่าพวกเขาเขาใช้ว่าพวกเขานะครับสามารถเสกเงินจากอากาศจากคอมพิวเตอร์ได้เพียงแค่ one click นะครับ ไอ้เงินหรือสกุลเงินที่เราพยายามหาเนี่ยครับเราต้องเอาเวลาทรัพยากรที่เราเสียไปทุกๆวันนะครับไปแลกสกุลเงินออกมา แต่มันมีคนบางกลุ่มครับที่หาได้จากการคลิกแล้วก็ได้เงินมาใช้เลยนะครับผมอ่ะเพิ่งจะ get เรื่องนี้ตอนปี 2016 ครับทุกคนตอนที่แบบเริ่มการลงทุนเมื่อก่อนผมอยู่แค่ในหุ้นไทยมาหลายปีประมาณแบบ 3-4 ปี แล้วก็เริ่มอยากไปออกต่างประเทศมากขึ้นเนี่ยก็ต้องศึกษาภาพกว้างมากขึ้น ตอนปี 2016อะครับก็เลยไปเจอเรื่องนี้เหมือนกันว่า เฮ้ย ทำไมโลกเรามันถึงมีคนที่กดพิมพ์เงินเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ไปโปะแค่ในที่หนี้สาธารณะเท่านั้นนะครับจุดเริ่มต้นผมสงสัยแบบนั้น ผมก็เลยเริ่มศึกษาว่าผมจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ หรือต่อสู้กับเรื่องที่มันไม่แฟร์นี้ได้อย่างไรนะครับ ผมก็ค้นพบว่าทองคำและบิตคอยเป็นทางออกกับเรื่องนี้ และเราต้องรู้จัก เก็บสิ่งที่เรียกว่า money ให้ดีนั่นก็คือบิตคอยและทองคำนั่นเองครับ พอมาถึงตรงนี้ผมเชื่อว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ลงทุนในบิตคอยนะครับอาจจะเริ่มเห็นด้วยกับผมบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับ ผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ แต่ว่าการลงทุนใน Bitcoin นะครับผมอยากให้มองภาพหนึ่งคือมีพอร์ตของการเก็บออมไว้เลยนะครับ พอร์ตของการเก็บออมกับพอร์ตของเทรด ใช้ psychology ที่ต่างกันนะครับ พอร์ตเก็บออมที่ผมหมายถึงก็คือ เราทำงานเก็บเงินได้1,000 2,000 5,000 10,000 100,000แล้วแต่รายได้ที่ทุกคนมีแล้วกันนะครับ พยายาม DCA และเก็บออมมันไปทุกเดือนเลยครับทุกคน โดยที่ไม่สนว่าราคามันจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้คือหนึ่งคำแนะนำสำหรับพอร์ตเก็บออมนะครับ ซึ่งในอดีตมันพิสูจไปเห็นแล้วนะครับว่า Bitcoin มัน crash อยู่แล้วครับ อนาคตผมว่าเดี๋ยวมันก็จะมีช่วง correction ลงมา 5-60%จะไปเริ่มตอนนั้นก็ได้ แต่สำหรับผมผมแนะนำว่าถ้าสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นนักลงทุนมืออาชีพ แล้วก็ไม่ได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดอ่ะอย่าพยายามเอาชนะตลาดเลยครับทุกคน ถ้าเราเชื่อว่า Bitcoin สุดท้ายแล้วราคามันจะไปอีกไกลแสนไกลเนี่ย การเริ่มต้น start DCA ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ยังไงสุดท้ายแล้วอ่ะพอมันลงไปเราได้ถัวเฉลี่ยต้นทุนที่ต่ำลง พอมันกลับขึ้นมานะครับ มันจะกำไรอย่างมหาศาลในช่วงขา DCA ซึ่งผมเชื่อว่าคนที่ฟังผมมีหลายคนแน่นอนครับว่า DCA ตั้งแต่cycle ที่แล้วตั้งแต่มันขึ้นไปแตะ 67,000 ลงมา 15,000 16,000 แล้วก็ทยอย DCA มาเรื่อยๆจนปัจจุบันนี้ผมว่าพอร์ตบวกกันเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ในพอร์ตของ Bitcoin นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะเทรดเก็งกำไรก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่ฝีมือเลยครับ แต่ว่าอยากให้แยก 2 พอร์ตออกจากกัน เพราะว่าสุดท้ายแล้วครับวิธีการลงทุนหรือวิธีการทำกำไรมันต่างกันนะครับ จะเทรดได้ความผันผวนมีมันเข้าไปทำกำไรได้ครับทุกคน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกทุกคนคืออยากให้มีพอร์ตออมแบบนี้ครับเป็นตัวกักเก็บมูลค่าของทุกคนไว้ด้วยค่อยๆหยอดลงไปทุกอาทิตย์ก็ได้ทุกเดือนก็ได้แล้วเดี๋ยวสุดท้ายเดี๋ยวมันจะตอบเองครับว่า มัน work หรือไม่ work นะครับ แต่สำหรับผมในฐานะที่เป็นนักลงทุนเนี่ย เมื่อมันมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น เราประเมินและด้วยสติปัญญาที่ผมมี ผมว่ามัน make sense มันสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้ และมันมีคนหลาย ๆ คนเห็นด้วยกับเรื่องราวเหล่านี้นะครับ ผมว่านักลงทุนเราไม่ต้องเลือกหรอกครับ ว่าเราจะลงทุนอะไรหรือไม่ลงทุนอะไร ผมมองว่าถ้ามันมีอนาคตการกระจายการลงทุนไปนะครับ เราไม่เห็นต้องเลือกเลยว่าจะเอาเป็นทองหรือจะเป็น BTC ก็ลงมันทั้ง 2 อย่างนั่นแหละครับ ก็แบ่งพอร์ตบางส่วนไปเริ่มเก็บ BTC บ้าง และเดี๋ยวพอมัน BTC มันเริ่มโต เดี๋ยวเราก็จะเห็นภาพการลงทุนมากขึ้นนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราอยากจะเริ่มต้นศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันเริ่มต้นจากการที่เราใส่เงินจริงลงไปนั่นแหละครับ เราจะเริ่มศึกษามันมากขึ้น เข้าใจมันมากขึ้น เห็นภาพมันมากขึ้นนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับก็เลยเป็นสิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนนะครับว่าทำไม BTC Bitcoin มันถึงกระโดดกลับมาทำ all time high ได้อีกครั้ง ทั้งที่ในสภาวะเศรษฐกิจไม่ได้เรื่องเลยนะครับทุกคน เศรษฐกิจผมว่าชะลอตัวกึ่งๆ ผมว่าลุ้นจะถดถอยไม่ถดถอยด้วยซ้ำตลาดหุ้นไทยไม่ได้เรื่อง ตลาดอเมริกาแม้จะ all time high ไปแต่ผมว่าก็เป็นการ all time high แบบ ใช้คำว่ากลวงๆได้เลยนะครับ มีอะไรที่อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับ ดังนั้นการกระจายพอร์ตไปหลากหลายในหลากหลายสินทรัพย์นะครับ เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีที่สุดในเวลานี้ แล้วก็ ผมแนะนำว่าถ้าใครเป็นนักลงทุนนะครับ อย่าติดกับสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งนะครับ ทุกอย่างมันมีcycle ของมัน เมื่อสินทรัพย์มันขึ้น มันจะมีสินทรัพย์หนึ่งลง มันก็จะแบบหมุนกันไปหมุนกันมานะครับ การที่เราเข้าใจหลากหลายสินทรัพย์มากกว่าเนี่ย ก็ช่วยเป็นเหมือนประตูที่ทำให้เราสามารถ มีโอกาสการลงทุนที่มากกว่านักลงทุนคนอื่นที่เขาสนใจแค่สินทรัพย์เดียวได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสนใจแค่สินทรัพย์เดียวเรารู้ว่าหุ้นไม่ดีเราก็ได้แค่ถือ cash ถูกไหมครับ แต่ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรารู้ว่าหุ้นไม่ดีเราถือ cash เสร็จปุ๊บเราเปลี่ยน cash เนี่ยไปเป็นสินทรัพย์อื่นที่มันจะพุ่งขึ้นต่อไปได้เนี่ยแทนที่พอเราขึ้นมาถึงระดับนี้พอเราโตมาถึงระดับนี้ถูกไหมครับเราก็รอรอรอแล้วค่อยไปต่อเนี่ยแต่ทุกคนลองคิดดูว่าถ้าเราสามารถหมุน cycle ของพอร์ตนะครับจาก cash เนี่ยมาถือสินทรัพย์หนึ่งได้ปุ๊บแล้วเราไปลงในสินทรัพย์ช่วงที่มันวิ่งได้ดีในช่วงตลาดไม่ดีก็ได้ครับขึ้นไปต่อแล้วค่อยสวิชกลับมาหุ้นได้นะครับดังนั้นถ้าเราสามารถสวิชได้ถูกนะครับผมว่าพอร์ตเราจะเติบโตในอัตราที่ดีมากกว่าผลตอบแทนจะดีมากกว่านะซึ่งแน่นอนครับว่าการที่จะเข้าใจในหลากหลายสินทรัพย์ได้เนี่ยผมว่าก็ต้องใช้ ความรู้ทักษะที่มันค่อนข้างรอบด้าน แล้วก็อัปเดตความรู้อยู่เสมอครับ ก็จะทำให้เราไม่พลาดโอกาสนะครับ ส่วนถ้าใครเป็นพี่ๆในวงการใน Bitcoin และอยากเชิญชวนใครที่ยังไม่ได้เก็บ Bitcoin อยากให้มาออม Bitcoin ด้วยกันเนี่ยอยากให้คอมเมนต์บอกเขาหน่อยแล้วกันนะครับ ด้วยความยาวคลิปผมว่าไม่ถึง 20 นาทีเนี่ยอาจจะบอกเล่าเรื่องราวที่ยาวนานทั้งหมดแบบนั้นไม่ได้ อยากให้ทุกคนช่วยๆกันคอมเมนต์แล้วกันนะครับ อยากให้ช่อง Money Buffalo เป็นอีกหนึ่ง community กับนักลงทุนที่ดีแล้วกันนะครับ ส่วนถ้าใครไม่เห็นด้วยยังติดเรื่องอะไร คอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมจะดูว่ายังติดปัญหาเรื่องอะไรทำไมถึงยังมอง BTC ไม่ดีอยู่เกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะได้รู้ปัญหาเผื่ออนาคตจะได้ทำคลิปมาตอบ FAQ เกี่ยวกับ BTC หรือว่าสินทรัพย์อื่นๆ ที่ทุกคนกำลังสนใจอยู่นั่นเองครับ สุดท้ายครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้ด้วยนะครับ